สำหรับดวงโชคลาภในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สุดยอดราศีที่จะมีโอกาสชะตาพลิกฟื้น ทรัพย์สมบัติเพิ่มพูน อันดับที่สองได้แก่ ราศีพิจิกจะได้รับความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจจากคนรอบข้าง นอกจากนี้นะครับ จะเป็นราศีที่จะได้โชคได้ลาภจะประสบความสำเร็จเด่นดังเป็นที่นับถือ ส่งผลทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างหรูหรา มีกินมีใช้ได้อย่างสุขสบาย ที่สำคัญนะครับ จะมีโอกาสชะตาพลิกฟื้น ส่งผลทำให้ทรัพย์สมบัติเพิ่มพูน และจะมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภในการเสี่ยงโชคจากสำหรับในเรื่องของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอย ในเรื่องของตัวเลข เลขมงคล เลขที่น่าสนใจ สามารถรับชมรับฟังและติดตามคลิปเต็มได้ที่ช่องเก้าพยากรณ์นะครับ